เศรษฐา ทวีสินเป็นหนึ่งในนายกรัฐมนตรีที่ว่ากันว่าเดินทางไปเจรจาการค้ามากที่สุดคนหนึ่งของไทยก็ว่าได้ ไม่เพียงเท่านั้นเขาเองยังใช้เวลาช่วงวันหยุดลงพื้นที่เยี่ยมเยียนประชาชนอะไรครับ ที่ทำให้นายกคนนี้ทุ่มเวลาการทำงานไปที่การเดินทางมากมายขนาดนี้ วันนี้เราจะพาทุกคนไปคุยกับเศรษฐาพร้อมกับคำถามที่หลายคนอยากรู้ อยู่ดีเนี่ยเดินไปสนามบินสุวรรณภูมิหลายครั้งเพราะอะไรครับไม่บอกล่วงหน้าด้วย นอกจากนี้ท่านเดินทางไปต่างประเทศมีคนบอกว่าไปต่างประเทศเยอะมากไปเพื่ออะไรบ้างครับ อีก 3 ปีจากนี้ท่านมองเห็นประเทศไทยและตัวเองยังไงบ้างครับ วันนี้เป็นโอกาสดีที่ได้คุยกับนายกรัฐมนตรีเรามาแบบบรรยากาศสบายๆไม่ต้องใส่สูทผูกเนคไทอยู่ในทำเนียบก็จริงนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยท่านนายกทำงานมา 10 เดือนแล้ว เป็นยังไงบ้างอยากให้ท่านเนี่ยคุยกับประชาชนให้ฟังหน่อย
ครับจริงๆแล้วก็ต้องไปถึงจุดมุ่งหมายก่อนของการมีรายการนี้นะครับว่า รัฐบาลเราเองเนี่ย ทุกๆกระทรวงทบวงกรมเนี่ยท่านรัฐมนตรีทุกท่านเองก็มีการทำงานกันหนักมากนะครับ แล้วก็ยังไม่มีช่องทางที่นอกเหนือจากท่านผู้สื่อข่าวมาสัมภาษณ์กันธรรมดาแล้วเนี่ยก็ไม่มีช่องทางในการที่จะสื่อสารกับพี่น้องประชาชนอธิบายให้ฟังว่าเราทำอะไรกันไปแล้วบ้าง
ครับ
นะครับแล้วก็แผนงานระยะยาวเราคืออะไรบ้าง นะครับอย่างน้อยก็จะได้เข้าใจว่ารัฐบาลพยายามทำอะไรอยู่
ครับ10 เดือนที่ผ่านมาเราเห็นการทำงานแบบที่ท่านนายกเคยบอกไว้ตั้งแต่วันแรกว่าทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเนี่ยนะครับ เหนื่อยบ้างไหมครับถามจริงๆ
ผมว่าถ้าเกิดจะบอกว่าไม่เหนื่อยเนี่ยก็คงโกหกนะครับผมว่านายกรัฐมนตรีทุกท่านเนี่ยผมเชื่อว่าทุกท่านก็ทำงานกันหนัก เหนื่อยก็มีทั้งเหนื่อยกายเหนื่อยใจนะครับผมเชื่อทุกท่านแบกภาระ หนักหน่วงนี่อยู่เยอะแต่ว่าผมคงพูดแทนท่านอื่นไม่ได้แต่ผมถ้าเกิดถามผมเนี่ยผมคิดว่า เหนื่อยเนี่ยนอนคืนเดียวมันก็หายนะครับแต่เราเสนอตัวมาทำงานทางด้านการสาธารณชนแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าเรื่องที่สำคัญมากกว่าคือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับ เราเหนื่อยเท่าไหร่เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนที่อยู่ฐานรากของสังคมเนี่ยเขาเหนื่อยเยอะกว่าเยอะแต่ว่าชีวิตผมที่ผมทำมาเนี่ยเกือบ40 ปีแล้วทำงานมาเนี่ยนะครับผมยึดมั่นในสองวินัยนี้
ครับ
ก็คือมีวินัยในการทำงานแล้วก็ทำงานให้หนัก นะครับแต่แน่นอนครับเรื่องการดูแลสุขภาพเรื่องของการพักผ่อนให้เพียงพอพักผ่อนก็คือเรื่องของหลับนอนก็ต้องให้เพียงพอ
ครับ ครับตลอดในช่วงการทำงานของท่านเห็นการลงพื้นที่ของท่านนายกเยอะมากถี่มากไปเหนือไปใต้ไปอีสานตลอดเวลานะครับแม้ว่าในพื้นที่นั้นอาจจะไม่มีสสของพรรคร่วมรัฐบาลอยู่ก็ตามแต่ท่านก็ไป
ครับ ครับ
มีเรียกว่ามีแนวทางในการลงพื้นที่ยังไงบ้างครับ
ผมเชื่อว่าผมมาในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีของคนไทยทั้งประเทศ ไม่ใช่เป็นนายกรัฐมนตรีของคนพรรคเพื่อไทยอย่างเดียวนะครับแน่นอนครับพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคหลักและเป็นพรรคที่สนับสนุนมาโดยตลอดก็ถือเป็นเรื่องสำคัญที่ผมต้องลงพรรคดูลงพื้นที่ของพรรคเพื่อไทยของพรรครวมไทยสร้างชาติของพรรคพลังประชารัฐของพรรคภูมิใจไทยด้วยเหมือนกันเพราะว่าทุกคนก็คือประชาชนคนไทย
อืม
ซึ่งนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้บริหารสูงสุดของประเทศมีหน้าที่ต้องดูแลอันนี้ชัดเจนนะครับแล้วผมเชื่อว่าการทำงานของผมที่ผ่านมาตลอดโดยตลอดก็ให้ความมั่นใจได้ว่าผมไม่เลือกจังหวัดลง
อืม
นะครับส่วนเรื่องของแนวทางในการลงพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ยผมจริงๆแล้วก็ต้องยอมรับว่าเป็นผมมีต้นทุนที่เป็นรองนักการเมืองหลายๆท่านที่ท่านเติบโตมาจากการเมืองตั้งแต่อายุ30 กว่า
อืม
ผมเพิ่งเข้าสู่สนามการเมืองจริงๆเพิ่งสนใจการเมืองก็ 3-4 ปีที่ผ่านมานี้เองเพราะฉะนั้นในการลงพื้นที่จริงๆเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง สำหรับมือใหม่อย่างผม
อืม
เพราะว่า ผมไม่ได้ไปคลุกคลีกับประชาชนเท่ากับนักการเมืองที่อยู่ในการเมืองมานานเพราะฉะนั้นการที่ต้องลงพื้นที่เยอะเนี่ยเพราะว่าผมต้องเข้าใจ
ครับ
ถึงปัญหาจริงๆ
อืม
ไม่ใช่ฟังแต่รายงานที่มาเป็น paper
เป็น paper
นะครับ
ครับอย่างภูเก็ตเนี่ยท่านลงหลายครั้งมากสสก็ไม่ได้เป็นพรรคร่วมรัฐบาลเลยแต่ว่าไปแสดงว่ามองเห็นศักยภาพของภูเก็ตหรือว่าปัญหาที่ภูเก็ตต้องได้รับการแก้ไขใช่ไหม
ครับ ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนโยบายเรือธงของเราหนึ่งนโยบายหลายๆนโยบายเรือธงของเราเนี่ยก็คือการท่องเที่ยว
ครับ
จังหวัดภูเก็ตนี่แน่นอนครับเป็นจังหวัดที่สามารถทำรายได้สูงมากให้กับประเทศ แล้วก็มีศักยภาพสูงมากๆด้วยเหมือนกัน
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นหลายๆเรื่องหลายๆด้านเนี่ยนะครับแต่ว่าปัญหาก็เยอะ ไม่เป็นปัญหาเรื่องของน้ำประปา
ครับ
เรื่องขยะเรื่องสนามบินเรื่องถนนเรื่องมาเฟียเรื่องความมั่นคงความปลอดภัยหลายๆอย่างเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งอาทิตย์แรกที่เป็นนายกเองก็ลงไปแล้วเชิญทาง
คมนาคม
ท่านรัฐมนตรี กระทรวงคมนาคมไปดูเรื่องการจราจร
ครับ
ซึ่งระยะหลังนี่จากในเมืองไปสนามบินก็2 ชั่วโมง
ใช่
ซึ่งมันทำให้เสน่ห์ของภูเก็ตหายไปหมด
อืม
นะครับเรื่องน้ำประปาเองก็ วันนั้นก็ลงไปพื้นที่กับสสรวมไทยสร้างชาติไปดูเรื่องน้ำประปาที่จะลากมาจากเขื่อนเชี่ยวหลาน
ครับ
แล้วมา take care จังหวัดพังงากระบี่ ภูเก็ต ด้วยก็เป็นเรื่องสำคัญ นะครับเรื่องสนามบินก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเครื่องบิน ต่อชั่วโมงในลงได้ประมาณ25 ลำ
อืม
ก็จะพูดไปมากกว่านี้ก็คงลำบาก แต่ว่ามี demand เข้ามาสูงมากก็ต้องไปดูเรื่องสนามบินภูเก็ต
อืม
แต่เพราะว่าจริงๆแล้วภาคใต้ไม่ใช่มีแค่ภูเก็ตมีพังงามีกระบี่มีระนองด้วย
อืม
แทนที่ถึงแม้ว่าจะเป็นสนามบินใหม่จะไปตั้งที่ตอนเหนือของภูเก็ตหรือว่า ส่วนหนึ่งของจังหวัดพังงาเนี่ยเราก็อยากตั้งชื่อสนามบินอันดามัน
อืม
นะครับเพราะจะพยายามที่จะ cover ให้ได้ 3-4 จังหวัด
อืมถ้าพูดถึงสนามบินเนี่ยเห็นท่านอยู่ดีเนี่ยเดินไปสนามบินสุวรรณภูมิหลายครั้งเพราะอะไรครับไม่บอกล่วงหน้าด้วย
สำคัญมากกว่าคือเรื่องไม่บอกล่วงหน้านะครับคือไปตรวจราชการตามสถานที่ต่างๆเนี่ยนโยบายเรื่อง Aviation Hub เป็นหนึ่งในนโยบายเรือธงของรัฐบาลสนามบินสุวรรณภูมิเคยเป็นสนามบินที่ระดับ top ของโลกแต่อันดับตกลงไปเยอะมาก นะครับเราไม่มีการลงทุนในแง่ของ infrastructure ขนาดใหญ่เลยในช่วงเกือบ 20 ปีที่ผ่านมาสุวรรณภูมิเป็นโครงการใหญ่โครงการเดียวที่เราลงทุนมาแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีศักยภาพในการที่เติบโตต่อไปได้ Z1 ก็เพิ่งเปิดเดี๋ยว Z2 ก็เปิดรันเวย์3ก็จะเปิดจะมีการขยายออกไปอันนั้นถือเป็นเรื่องของอนาคตแต่เรื่องเราอยู่กับปัจจุบันก่อนด้วยนะครับว่าถ้าเกิดท่องเที่ยวซึ่งก็เป็นนโยบายโดยตรงของเราอีกเหมือนกันที่มีท่องเที่ยวเพิ่มเข้ามาอย่างมโหฬารเนี่ย เจอนี่ที่เขาเข้ามาแต่ก้าวแรกที่เขาเหยียบแผ่นดินไทยเนี่ยเขาต้องมีความสุข ไม่ว่าเป็นเรื่องของ immigration
อืม
ที่ต้องไม่เข้าคิวนาน
ครับ
นะเรื่องกระเป๋านะครับเรื่องแท็กซี่ที่มารับใช่ไหมถ้าเกิดเราไปถึงปั๊บแล้วเราบอกว่าเราจะไปเนี่ยทางด้านตม.ขอโทษทีเขาอาจจะรีบเร่งระบายคนให้ได้เร็วๆแต่ถ้าเกิดผมไปโดยผมไม่ได้บอกเราไปดูจริงแล้วผมเห็นจริงๆว่าความลำบากนี่คืออะไรคิวยาวเหยียดตั้งแต่บันไดลงมาวนเป็นตัวงูเลยแล้วไม่สามารถทำอะไรได้ผมคิดว่ามันก็เป็นปัญหานะ
อืม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ต้องลงไปแบบ ไม่บอกล่วงหน้าจะได้มีการเตรียมการดีกว่าใช้คำนี้ดีกว่าไม่ได้ไปจับผิดหรือไปอะไรหรอกครับแต่ว่ามันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วซึ่ง ก่อนที่ผมเป็นนักการเมืองเนี่ยบริษัทเก่าผมก็ทำอย่างนี้เราไปตรวจงานผมก็จะไปแบบไม่มีการประกาศล่วงหน้ามันจะได้สถานภาพที่มันจริงมากกว่านะครับเราแก้ไขปัญหากันแล้วก็ไปถึงก็ไม่ใช่ไปขอโทษนะไปด่าเขาว่าเขานะครับเราไปนั่งพูดคุยกันดีกว่าปัญหามันคืออะไร ใช่ไหมครับเราจะได้เห็นจริงๆแล้วก็ช่วยแก้ไขจริงๆ
คืบหน้างานรัฐบาลเศรษฐา
ลงพื้นที่เห็นว่าบางครั้งเนี่ยก็มีของฝากจากประชาชนด้วยเป็นพวกผลิตภัณฑ์ ศิลปะต่างๆด้วยใช่ไหมฮะเป็นยังไงบ้าง
เขาให้ผ้าพันคอมาสวยใจเป็นผ้า คล้ายๆผ้าลินินนะสวยมากเลยสวยสวยจริงๆเลยสวยเลยเห็นแล้วทุกคนร้องว้าวหมด
ครับ ที่เป็นเพชรราชวัตรนะฮะ
ครับใช่ครับแล้วผมก็ไปฝรั่งเศสกับอิตาลีคราวนี้ก็เอาไปแจก
ครับ ตอนนี้พอใจยังฮะที่สุวรรณภูมิหรือว่ายังพัฒนาได้อีก
พัฒนาได้เยอะครับดีขึ้นเยอะเพราะว่า KPI ที่ให้ไปไม่ว่าจะเป็นก้าวแรกที่ลงจากเครื่องบินมาต้องไม่เกิน45นาทีได้รับกระเป๋าในส่วนมากก็น่าจะทำได้หรือประมาณชั่วโมงหนึ่งเนี่ยก็ไม่น่าเกิน
ครับ
นะครับแล้วก็ตอนที่จะขากลับก็จากการที่จากเช็คอินตั๋วแล้วจะเข้าไปข้างในได้ก็ต้องไม่เกิน45นาทีเหมือนกันซึ่งปัจจุบันก็ทำได้ไม่ว่าจะเป็นการช่วยในแง่ของการใช้เครื่องอัตโนมัติในการที่ตรวจสอบอะไรนะครับเรื่องของการจัดชิฟต์ของพนักงาน
ครับ
นะครับเหล่านี้ก็ถือว่าช่วยกันได้เยอะมากนะครับ
ครับซึ่งอย่างท่านเคยเป็นผู้บริหารของบริษัทเอกชนมาก่อนแล้วพอไปเห็นปัญหาหน้างานเนี่ยคิดว่า เทคนิคที่เราใช้ในการบริหารธุรกิจมาสามารถที่จะแก้ปัญหาพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงทีไหมครับ
มันต่างกันครับสภาพแวดล้อมมันต่างกันพอสมควรเหมือนกันนะครับในฝ่ายอย่างที่ผมอยู่ในภาคเอกชนมาก่อนเนี่ย stakeholders ก็แตกต่างกันไป stakeholders ของในภาคการบริหารภาครัฐบาลเนี่ยมีเยอะกว่า
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราเองเราต้องดูให้ครบทุกหมวดเหล่าจริงๆแล้วก็เรื่องของความระมัดระวังทางด้านขั้นตอนต่างๆในการทำงานก็มีกลไกทางราชการซึ่งเราต้องเคารพ
ครับ
นะครับมีองค์กรอิสระตรวจสอบก็เยอะ
อืม
เราต้องมั่นใจว่าทุกอย่างทุกๆ action ที่เราทำเนี่ยมันถูกต้องเป็นไปตามกฎระเบียบ แต่ผมก็มามองว่าเอ๊ะแต่ว่าความเดือดร้อนบางทีมัน ไม่คอยท่านะ
ครับ
มันต้องการการบริหารจัดการออกไปแต่ระหว่างทางนั้นก่อนที่มีอะไรมันก็อาจจะมีมาตรการระยะสั้นหรือชั่วคราวที่พยุงปัญหาไปได้บ้าง
อืม อืม
บางทีปัญหามันไม่สามารถแก้ได้ด้วยอะไรที่มันรวดเร็วทันใจอย่างเดียว
อืมครับ
นะครับมันมีหลายขั้นตอนของมัน
ครับ
มันคือระบบราชการซึ่งถ้าเกิดเรามาอยู่ตรงนี้เราก็ต้องยอมรับตรงนี้นะครับ
แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยก็เห็นว่าท่านพยายามใช้การประชุมครม.นอกสถานที่เป็นหมุดหมายแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็จะมีการตรวจราชการในจังหวัดใกล้เคียงก่อนแล้วก็เอาปัญหาที่เกิดขึ้น
ครับ ครับ ครับ
ไปรวมกันแล้วก็คุยและแก้ปัญหาในพื้นที่จากการประชุมครม.ตรงนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ ผมว่าตรงนี้ไม่ใช่เป็นอะไรที่เป็นความลับหรืออะไรนะผมเชื่อนายกรัฐมนตรีหลายๆท่านเองก็ทำอยู่แล้วเรื่องการมีครม.สัญจรนะครับแต่รายละเอียดจะแตกต่างกันไปบ้างแน่นอนครับการที่ทางคณะรัฐมนตรีทั้งคณะลงไปในจังหวัดไหนพื้นที่ไหนเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่าก็จะมีการตื่นตัว นะครับโดยเฉพาะยิ่งครม.สัญจรนัดแรกเนี่ยผมเลือกไปจังหวัดหนองบัวลำพู
อืม
นะครับซึ่งเป็นจังหวัดที่ GDP ต่ำที่สุด นะครับจังหวัดที่ยากจนที่สุดก็ถือว่าเป็นการส่ง สัญญาณอันหนึ่งว่าเราให้ความสนใจกับเรื่องพวกนี้
อืม
การที่ลงพื้นที่ต่างจังหวัดจังหวัดข้างเคียงก็มีความสำคัญ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าทุกๆจังหวัดมีความต้องการความช่วยเหลือ
ครับ
ในหลายๆมิติ
อืม
ว่าเป็นเรื่องเกษตรเรื่องน้ำน้ำท่วมน้ำแล้งนะครับหลายๆเรื่อง
ครับและการลงไปก็เท่ากับว่าไป empower คนหน้างานด้วยครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่สัมผัสกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จริงๆด้วยนะครับ
Empowerment เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมเชื่อว่าการที่ลงหน้างานเนี่ยมีส่วนช่วยเหลือทำให้เขามีความมั่นใจขึ้น นะครับแต่ผมว่าเหนือสิ่งอื่นใดเราไม่ได้ไปคนเดียว ทั้งคณะรัฐบาลไปหมดกระทรวงทบวงกรมทุกกระทรวงทบวงกรมไปหมด มีการเซต KPI ที่ชัดเจนว่าจะมีอะไรบ้าง
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นการสร้างความคาดหวังให้กับพี่น้องประชาชนในครั้งต่อไปที่เราจะไปครม.สัญจรว่าถ้าเกิดคณะรัฐมนตรีมาเนี่ยจังหวัดข้างเคียงเนี่ยจะได้อานิสงส์อะไรบ้าง
อืมครับแล้วแต่ละครั้งที่ท่านลงไปท่านได้สัมผัสพี่น้องประชาชนเป็นยังไงบ้างครับ
นะครับ มันก็ต้องแบ่งเป็น 2-3 อย่างนะครับหนึ่งในแง่เรื่องของมวลชนก็ต้องมีการพบปะมวลชนเพราะเราต้องการจะได้เห็นจริงๆว่าในสายตาเขาเนี่ยเขามีความทุกข์ยากมากน้อยขนาดไหน เรื่องบางเรื่องนี่ที่เขาร้องเรียนมาเนี่ยบางทีเขาร้องเรียนมาแล้วแล้ว ผมไม่ได้ยินเพราะถูกสกรีนออกไปใช่ไหมผมก็อยากไปได้ยินเองว่าจริงๆเราเป็นลงพื้นที่จริงๆเขาพูดเรื่องอะไรกันบ้าง นะฮะตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เราสามารถที่จะได้รับฟังโดยตรงโดยไม่ต้องมีการสกรีนเลยนะครับการได้พบปะข้าราชการ
อืม
ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่าไม่งั้นโอกาสที่จะพบข้าราชการฝ่ายการปกครองก็น้อยแต่นี่ได้พบนายอำเภอได้พบกับองค์การบริหาร
ครับ
ส่วนจังหวัด นะครับองค์ต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นอะไรที่ให้ ความรู้ กับทั้งตัวผมเองและรัฐมนตรีหลายๆท่านในหลายๆเรื่องครับ
ลงพื้นที่เห็นว่าบางครั้งเนี่ยก็มีของฝากจากประชาชนด้วยเป็นพวกผลิตภัณฑ์ ศิลปะต่างๆด้วยใช่ไหมฮะเป็นยังไงบ้าง
ครับก็มีครับก็บางอย่างผมก็ไม่เคยทราบก็ต้องยอมรับจริงๆว่าก่อนที่จะเดินเข้าสู่ถนนการเมืองนั้นก็ไปแต่จังหวัดใหญ่ๆอย่างเดียว นะครับแล้วปัจจุบันนี้ก็ไปจังหวัดเล็กๆหลายๆจังหวัดมานะครับอย่างเช่น ไปเพชรบุรีมาเนี่ย เป็นของรวมไทยสร้างชาติผมก็ไปมาเนี่ยเขาให้ผ้าพันคอมาสวยใช่เป็นผ้า คล้ายๆผ้าลินินนะสวยมากเลยสวยสวยจริงๆเลยสวยแล้วเห็นแล้วทุกคนร้องว้าวหมด
ครับ ที่เป็นเพชรราชวัตรนะฮะ
ครับใช่ครับแล้วผมก็ไปฝรั่งเศสกับอิตาลีคราวนี้ก็เอาไปแจก
ครับ อืม
ด้วยเหมือนกันแล้วก็ ทำมาแจกทูตานุทูตทั่วประเทศเลย
อันนี้เห็นว่าเป็นผ้าดอนกอยแล้วก็ไปไกลถึงอิตาลีแล้ว
ผมไปดูมาเองอันนี้ไปดูมาเองวิธีการย้อมเนี่ยคือจริงแล้วครามเนี่ยเขาใช้เป็นใบนะครับย้อมออกมาทีแรกก็เป็นสีเขียวพอสะบัดสะบัดปั๊บก็กลายเป็นสีน้ำเงินเหมือนกางเกงยีนเนี่ยเดือนที่แล้วไปเซนย่ามาไปอิตาลีมา
อืม อืม
ก็ไปเจอกับตัว
อืม
CEO เข้ามาเลยก็ลองไปเอาของให้เขาดูเนี่ยมีหลายๆอย่างเนี่ยแล้วบอกไอ้เนี่ยเราอยากจะผลักดันเนี่ย
ครับ
มาช่วยทำอะไรกับเขาได้ไหมเขายินดี
งานแรกที่ท่านไปออสเตรเลียผ้าผืนนี้ โอ้โหสีสวยมาก
ทำผ้าพันคอ ทำผ้าพันคอใช่ครับเพราะว่าอากาศก็ประมาณ 15-16 นะครับเป็นช่วงเป็นช่วงสปริงของเขาพอดี
ครับ ครับ อืม
นะครับ
ก็นี่คือผ้าที่ชาวบ้านให้ท่านมา
นี่คือผ้าที่ชาวบ้านให้มาเลยครับไม่ได้ไปแอบซื้อไม่ได้อะไรเลยครับ
ที่แบบพันเอวท่าน ครับ
ครับก็พอกลับมาแต่ละทริปผมก็จะมาเลือกเก็บไว้นะครับให้มันมีความหลากหลายบางคนก็ซ้ำเพราะหมู่บ้านเดียวกันก็สีคล้ายกันมาก
สีกัน
นะครับผมก็จะเลือกสีเด่นๆออกมาหน่อยอย่างเช่นผืนนี้แน่นอนครับไปผูกกับเจอท่านประธานาธิบดีมาครองหนแรก
อ๋อที่ตอนมีนาคม
วันที่ 11 มีนาคมวันนั้นแหละเป็นวันแรกที่ไปแล้ว
อืม
ก็เห็นเป็นสีธงชาติฝรั่งเศสอะ
อ๋อครับ
เหมือนวันชัยอะนะครับแดงขาว
อ่า ครับ
น้ำเงิน
ครับ
นะครับก็ไปผูกเพราะว่าก็ถือว่าเป็นฝรั่งเศสเป็นเมืองแห่งแฟชั่นอย่างน้อยเราก็มีความภาคภูมิใจเราก็ไม่ได้อายอะไรนะครับผูกด้วยความภาคภูมิใจ
ครับ อ่า
กระดุมสูงก็ติดขึ้นมานิดนึงให้มันปิดหน่อย
ครับ แล้วมีแจ็คเก็ตทับนิดนึง
วันนี้บางงานไปดูสั้นเติมไปหน่อยนะครับ
ก็คือเอาซ่อนไว้ข้างใน
ครับผม
ครับผมแต่ว่าอีกอันหนึ่งที่ท่านหิ้วกระเป๋ากระจูดระยาอันนี้น่าสนใจมาก
ครับ ครับ
เนี่ยฮะ
ครับอันนี้มาจากนราธิวาส
ครับ
นะครับก็ อันนี้จำได้ที่ฝรั่งเศสกำลังจะไปประชุมพอดีแล้วเอาเข้าใจว่าเอาผ้าขาวม้ามาพาดหนึ่งมาพาดตรงนี้นิดนึง
มีอีกหลายใช่
นิดนึงอะไรเงี้ยมันก็เลยดู
ครับ
เก๋เท่นะครับ
ขณะเดียวกันอันนี้เนี่ยเมื่อกี้ท่านพูดถึงเป็นผ้า ลายเพชรราชวัติเป็นผ้าแบบนิ่มๆมากเลยนะฮะเนี่ย
เนี่ย อันนี้ ก็ต้องให้เครดิตกับทีมงานนะครับดีไซน์กล่องเกล่งอะไรมา
ครับ
ชัดเจนเนี่ยนี่คุณเก๋ดูสิ
ผ้าสวยมาก
ดูความสวยงามดู
เบาด้วยนะฮะเนี่ย
ลองดูเนื้อผ้าดูสิครับ นะถ้าเป็นสุภาพสตรีก็อาจจะแบบทำผ้าโอบไหล่ก็ได้กำลังดี
โอบไหล่ก็ได้ผ้าโพก
ใช่ไหมฮะโพกศีรษะก็ได้ใช่ไหมครับ
ศีรษะก็ได้ ครับถ้าได้หลากหลายรูปแบบแล้วก็เป็นของขวัญได้เป็นอย่างดีนะฮะเนี่ย
ใช่ไหมฮะ เป็นของได้อย่างดีครับ
นอกจากนี้ท่านเดินทางไปต่างประเทศมีคนบอกว่าไปต่างประเทศเยอะมาก ไปเพื่ออะไรบ้างครับ
ไม่ได้แก้ตัวนะครับแต่ว่าเรื่องของการไปต่างประเทศเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมไปมา15 หน กว่าครึ่งเนี่ยเป็นไฟบังคับ เพราะว่าเป็นเรื่องของการที่ไปอาเซียนญี่ปุ่น
แนะนำตัวนะฮะ
ใช่ไหมฮะนั่นนำตัวหรือว่าไปจีนหรือไป กัมพูชาหรือไปสิงคโปร์ไปมาเลเซีย ไปออสเตรเลียเนี่ยเป็นอาเซียนออสเตรเลียเนี่ยอาเซียนญี่ปุ่นครบ50 ปีเนี่ยใช่ไหมครับซึ่งมันไม่ไปไม่ได้อะใช่ไหมแล้วอย่างไปศรีลังกาเนี่ยก็ไปเซ็นสัญญา FTA ซึ่งรัฐบาลเดิมเขาทำไว้แล้วก็ไปเกียรติเป็นเกียรติไปให้เกียรติไปการเป็นงานเซ็นมันเป็นที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้อะก็ต้องยอมรับนะครับว่าในรัฐบาลก่อนเนี่ยเรื่องของลำดับความสำคัญของเขาเนี่ยอาจจะทำเรื่องอื่นที่มีเขาเห็นความสำคัญมากกว่านะครับแต่ตอนนี้มาถึงตรงนี้เนี่ยเรื่องการค้าระหว่างประเทศเนี่ยเรื่องของความอ่อนบางทางด้านการภูมิรัฐศาสตร์ต่างๆเนี่ยทำให้การลงทุนข้ามชาติที่มาประเทศไทยเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ ถ้าเราไม่ไปเชื้อเชิญแล้วไปบอกเขาประเทศไทยเปิดแล้วไม่มีเวลาไหนดีเท่าเวลานี้ที่ลงทุนประเทศไทยเนี่ยเขาจะทราบไหม ผมก็ต้องไป นะครับแล้วการลงทุนแต่ละครั้งเนี่ยกลับมาเป็นหมื่นล้านเป็นแสนล้านเนี่ย แน่นอนครับ ยังไม่เกิดอาจจะอยู่ขั้นตอนในการพิจารณา บางอันก็จะเกิดบางอันเกิดแน่ๆบางอันก็จะเกิดบางอันก็ไม่แน่ว่าจะเกิดหรือบางอันก็ไม่เกิดก็มี นะครับแต่ว่าการทำงานเนี่ยเราต้องทำทั้งหมด ในทุกๆประเทศเราต้องไปทุกๆบริษัทที่เขาสามารถมีศักยภาพในการที่จะมาลงทุนในประเทศไทยได้ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องอะไรที่เป็นหน้าที่ของผม
พักกันสักครู่นะครับกลับมาในช่วงหน้ากลับมาหาคำตอบในคำถามที่หลายคนอยากรู้ตั้งแต่ปัญหาที่ประชาชนสะท้อนโดยตรงสู่นายกและผลลัพธ์จากการเดินทางไปเจรจาการค้าในต่างประเทศ อีก3 ปีจากนี้
ครับ
ท่านมองเห็นประเทศไทยและตัวเองยังไงบ้างครับ
เป็นประเทศที่มีศักยภาพสูงมาก มันเหมือนรถที่ยังไม่วิ่งเต็มสูบเหมือนเฟอร์รารี่อ่ะ12 สูบอ่ะแต่วิ่งอยู่แค่ 6-7 สูบเท่านั้น นะครับเรา 6-7 สูบแล้วก็เดินหน้ากันเต็มที่แต่เราก็ต้องค่อยๆทำกันไป
เห็นว่าคิวประชุมเวลาไปเมืองนอกนี้โอ้โหแบบทุกครึ่งชั่วโมงใช่ไหมฮะเจอคนนู้นเจอคนนี้
เข้าใจว่า ประวัติในสูงสุดในประวัติศาสตร์เข้าใจว่าที่ดาวอสเนี่ยจะมีสัก19 หรือ 23 วงในวันเดียวใช่ไหม19 วงเนี่ยใช่ไหมฮะซึ่งถือว่าเยอะมากอ่ะ
ครับ
แต่ผมก็ยังบอกกับทีมนะถ้าไปปีหน้าอีกเนี่ย ถ้าเรามีห้องประจำของเราเองเนี่ย2 ห้อง
อืม อืม
แล้วก็สลับเข้าสลับออกสลับเข้าสลับออกผมว่า30 อันผมก็ทำได้
อืม
12 ปีที่ผ่านมาไม่มีใครผู้นำเราไป World Economic Forum มาเลย
อืม
12 ปี
ครับ
นะครับเพราะพอเราไปปั๊บก็คนก็ให้ความสนใจ
อืม
อย่าง ที่ไปมันเนี่ยก็แอสตราเซเนกาบริษัททำยาซึ่งเข้าหุ้นกับทาง ปูนซีเมนต์ไทยเนี่ย
ครับ
วันนี้ก็เมื่อกี้ก่อนที่เข้ามาเนี่ยก็เข้ามาต่อเรื่องกันต่อ5 เดือนให้หลัง ว่าการตั้งโรงงานจะเป็นยังไง
อืม
เขาก็ตั้งแล้วเจอปัญหาอะไรบ้างต้องการเขาจะอะไรจากรัฐบาล
อืม
อันนี้ก็เป็นอะไรที่เล็กๆน้อยๆที่มันมีการต่อยอดกันได้
อืมครับผลการไปต่างประเทศมาเป็นยังไงบ้างครับ
โดยรวมแล้วเป็นบวกมากนะครับเพราะได้รับการ ยอมรับจากต่างประเทศประเทศไทยเนี่ยเหมาะสมสำหรับการลงทุน บางเรื่อง ได้รับการ ประสานงานทำงานร่วมกันระหว่างประธานผู้แทนการค้าไทย BOI หลายๆหน่วยงานเนี่ยสถานทูตไทยเนี่ย ช่วยกันไปโฆษณาว่าประเทศไทยมีอะไรดี
อืม
พลังงานสะอาดเรามีพร้อม Incentive จาก BOI เรามีเหนือประเทศอื่น เรามีรอยยิ้ม เรามีค่าครองชีพที่เหมาะสม เรามีโรงเรียนนานาชาติที่ดีกว่าประเทศเพื่อนบ้าน เรามี healthcare system ที่ มีมาตรฐานสูงกว่าหลายๆประเทศนักลงทุนจากต่างประเทศเขาจะย้ายถิ่นฐานมาเขามีความมั่นใจ
อืมอืม
เรื่องของการที่เรามีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเยอะ ทำให้เขาเถอลงมาทุนแล้วเขามั่นใจว่ายังไงก็ ที่นี่มั่นคง
จุดยืนการทูตของไทย อยู่ตรงไหนยังไงบ้างเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับประเทศไทย
ครับ เราไม่เป็นคู่ขัดแย้ง กับประเทศไหน ที่ผมเดินทางไปต่างประเทศมาจากการลงทุนเนี่ยจากจะไม่จะเป็นจาก EU หรือจากออสเตรเลีย หรือจาก จีนหรือจากสหรัฐอเมริกาทุกประเทศอยากมาลงทุนประเทศไทย ถึงแม้เขาจะเป็นคู่ขัดแย้งกันเองก็ตามทีเนี่ยเพราะเขามั่นใจว่าประเทศไทยจะให้ความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่าย ถ้าเกิดมีปัญหาเกิดขึ้นฐานผลิตของเขา supply chain ของเขาจะไม่ถูกขัด
อืม
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็ให้ความมั่นใจกับประเทศไทย
อืม
เพราะนั้นก็เป็นที่มาที่ไปทำไมเราถึงอยากเป็น aviation hub ขยายสนามบินสุวรรณภูมิจาก60 ล้านคนกลายเป็น150 ล้านคนสร้าง terminal ใหม่สร้างรันเวย์เพิ่ม Land Bridge ทำไมเราจะอยากมี Land Bridge ในการขนส่งใช่ไหมครับไม่ใช่แค่ประหยัดระยะทางที่ลงไปช่องแคบมะละกาอย่างเดียวหรือประหยัดค่าใช้จ่ายอย่างเดียว ในอนาคตถ้าเกิดมีคู่ขัดแย้งเยอะเนี่ย แล้วประเทศที่ควบคุมโลจิสติก การเดินทางทั้งหลายเนี่ยไม่เป็นกลางใครทะเลาะกับใครไปเข้าข้างใคร ก็ทำให้เส้นทางการขนถ่ายสินค้าเขามีปัญหา
อืม
แต่ถ้าเกิดว่า เราเป็นประเทศเป็นกลางยังไงเสียเขามั่นใจว่าการขนถ่ายสินค้าของทุกๆประเทศเนี่ยจะรับการดูแลอย่างเป็นธรรมเนี่ยผมเชื่อว่าการตัดสินใจมาลงทุนเขาก็จะมีความเป็นไปได้สูงขึ้นนะครับ
เพราะฉะนั้นสรุปได้ไหมครับว่าการเดินทางไปต่างประเทศของท่านนายกเนี่ยคือไปเพื่อแนะนำตัวเองด้วยแหละและที่สำคัญก็คือว่านำมาซึ่งชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของประชาชนคนไทยจากการลงทุนที่ต่างชาติเขาจะมาขยายการลงทุนเพิ่มเติมในประเทศไทย
ผมว่าสรุปได้ว่าเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าทุกๆอย่างใช้เวลา
อืม
นะครับอย่างเช่นเราจะ move จาก อุตสาหกรรมที่มีกำไรน้อยไปอุตสาหกรรมที่กำไรสูง low tech เป็น high tech industry เนี่ย
อืม
มันไม่ได้สร้างได้ภายในวันเดียวนะคุณเก๋
อืม
ใช่ไหมครับมันต้องมีวิธีการหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นผ่านสวรตัดสินใจในการซื้อที่งบลงทุนเอ่ยอะไรเอ่ยต่างๆนานาเนี่ยผมเชื่อมันก็ต้องมีอะไรที่มันต้องทำควบคู่กันไปประเดี๋ยวก็จะมีประชุมกับท่านรัฐมนตรีอวเรื่องของการที่เราต้องยกระดับ skill set ของ worker ไทย
อืม
นะครับเรื่องของการที่ เวลาที่ทางสถาบันอุดมศึกษาไทยมีarrangement กับบริษัทยักษ์ใหญ่ที่จะมามี training program แทนที่จะ train กันแค่ 3 เดือนเขาขอร้องมาว่าให้อวเนี่ยออกมาเลย train เลย 9 เดือนปีหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของ curriculum ด้วย เวลาจบไปก็ได้ทำงานต่อได้เลยก็ได้มีการพูดคุยกันต่อ
อืม
มันมีเรื่องของรายละเอียดเล็กน้อยที่เราพูดคุยกันเยอะ
ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าปีแรกของท่านนายกก็คือเป็นการปูพื้นฐาน อีก3 ปีจากนี้
ครับ
ท่านมองเห็นประเทศไทยและตัวเองยังไงบ้างครับ
ประเทศไทยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนกับเป็นประเทศที่มีศักยภาพสูงมาก มันเหมือนรถที่ยังไม่วิ่งเต็มสูบเหมือนเฟอร์รารี่อ่ะ12 สูบอ่ะแต่วิ่งอยู่แค่ 6-7 สูบเท่านั้น นะครับเรา 6-7 สูบแล้วก็เดินหน้ากันเต็มที่ แต่เราก็ต้องค่อยๆทำกันไป นะครับเพราะอย่างที่บอกไม่มันหลายเรื่องมันไม่ใช่ทำเองได้ตัดสินใจภายในคนเดียวได้มันมีทั้งพรรคร่วมรัฐบาลมีทั้งฝ่ายตรวจสอบมีทั้งรัฐสภา นะครับมีทั้งข้าราชการนะครับมีทั้ง NGO นะครับซึ่งหลายๆใช้คำว่าหลายๆ initiatives แล้วกันก็เป็น initiative ที่อาจจะ มีคนแย้งบ้างมันก็ต้องทำเรื่องของประชาพิจารณ์เป็นอะไรที่มีคนมีข้อกังขาเหมือนกันผมยกตัวอย่างเช่นทุกคนบ่นเรื่องค่าไฟราคาแพงเนี่ย ค่าไฟที่ถูกที่สุดอะ คือพลังงานนิวเคลียร์
อืม
แต่พูดมาตรงนี้ก็บอกทุกคนบอกเฮ้ยอยากได้หมด แต่ว่าอย่าไปอยู่บ้านฉันนะ
เออ
อยู่
เราว่าคนอื่น
ไปอยู่หน้าบ้านคนอื่นแล้วกันอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย
อืม
ใช่ไหมครับผมพยายามที่จะเริ่มที่จะต้อง มีการ ทำค้นคว้า แล้วก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทำความเข้าใจกับประชาชน ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรากำลังดูอยู่นะ เป็นต้นนะครับมันก็มีหลายเรื่อง Entertainment Complex ก็ตามทีซึ่ง มันมีธุรกิจสีเทาไม่ใช่เทาอ่ะดำอ่ะ
ครับ
ที่มาอยู่ใต้ดินกันนะไม่เป็นล้านๆเลยอ่ะเราทำธุรกิจกันมากำไรกันไปแล้วก็ไม่ต้องเสียภาษีเลย เราจะยอมให้มีธุรกิจอย่างนี้อยู่ต่อไปเหรอหรือเราจะยกขึ้นบนดินนะครับแล้วก็ยอมรับไปแล้วเก็บภาษีให้มันถูกต้องแล้วควบคุมเรื่องความประพฤติ ควบคุมเรื่องอาชญากรรมได้ ใช่ไหมครับผมถือว่ามันถึงเวลาหรือยังที่ประเทศไทย ที่ต้องยอมรับเรื่องพวกนี้นะครับประเทศอื่นเขาก็มีแล้ว นะครับ
การเดินทางของคุณเศรษฐาคงไม่มีเพียงแค่รอยยิ้มความสุขหรือว่าวิวทิวทัศน์สวยๆเท่านั้นจนหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเพียงแค่การเดินทางท่องเที่ยวหากแต่เบื้องหลังครับคือการเตรียมตัวการกำหนดเป้าหมายเพื่อผลลัพธ์สูงสุดของประเทศชาติแล้วก็ประชาชนวันนี้ถือได้ว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่เราได้มาคุยกับเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรีเชื่อเหลือเกินครับว่าคำถามที่หลายคนอยากรู้ว่านายกเดินทางบ่อยแล้วได้อะไรคงจะได้คำตอบเรียบร้อยแล้ววันนี้รายการคุยกับเศรษฐาขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ทิศทางขับเคลื่อนรัฐบาลเศรษฐาแผนการทำงานของรัฐบาลในอีก1เดือนข้างหน้ารัฐบาลวางแผนปลดล็อกอุปสรรคปรับปรุงกฎหมายเพื่ออำนวยความสะดวกในการประกอบธุรกิจสร้างความเชื่อมั่นและสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันในระดับนานาชาติซึ่งคาดว่าหากสามารถปลดล็อกกฎหมายในเรื่องนี้จะเป็นการอำนวยความสะดวกการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศมากขึ้นและมีโอกาสขยายมูลค่าได้ประมาณ 15,000 ล้านบาท กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงวัฒนธรรมร่วมผลักดันให้จังหวัดน่านเป็นเมืองมรดกโลกพร้อมกันนี้กระทรวงคมนาคมวางแผนปรับปรุงเส้นทางคมนาคมโดยเฉพาะการขยายพื้นที่ท่าอากาศยานน่านนครยกระดับเป็นสนามบินนานาชาติรองรับนักท่องเที่ยวในอนาคต